สวัสดีครับหลวงกิจ Channel ครับเอาบ้านมาฝากครับ เอาบ้านมาฝาก ลักษณะการทำนะครับมีหลังคานี้ยื่นมาคลุมกับซุ้มบันไดด้วย นะครับความสูง3ขั้นแต่ว่าความสูงนี่ผมว่าดูแล้วเกือบเมตรนะฮะ ด้านหน้าสัก80ด้านหลังก็จะ1เมตรนะฮะ ก็คือแบ่งเป็น2ช่วงครับระเบียงนะครับประมาณสัก80แต่ข้างหลังห้องตัวนอนห้องนอน2ห้องนี่ก็น่าจะ1เมตรนะครับความสูงครับ นี่ลักษณะการทำ ลักษณะการทำหลังคาเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จนะครับแต่ขวาห้องเนี่ยไม้แดงสวยงาม หน้า7ตีครับนี่คือลักษณะการทำลูกกรง นะครับมานั่งนะฮะมานั่ง ก็ หลวงกิจ Channel มาฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะกดติดตามให้ด้วย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็มาฝากครับเสาหน้า7คือ7อะ7อ่อน7อ่อนไม่ถึงกับ7ดีอะ พูดตามความวิเคราะห์ของกิตตินะครับ เวลาซื้อก็บอกว่าดูมาจากกิตตินะครับเขาจะได้มีส่วนลดให้ นะครับเพราะดูมาจากวิดีโอเขาจะลดราคาให้ แต่ถ้ามาดูหน้างานเขาจะบอกเป๊ะๆไว้ นะฮะแต่ถ้าดูมาจากกิตติก็ต่อรองได้ฮะเสาหน้า7นะหลังนี้ แต่บอกก่อนว่า7อ่อนนะตรงนั้น7เต็มตรงนี้น่าจะ7อ่อนนิดนึง คือไม่เต็มเอาตามไม้ครับ ไม้อาจจะมาหน้า7แล้วก็เหลานะฮะเหลาเหลือหน้า7อ่อน7อ่อนก็คือโดนเหลาออกไปบ้างบางส่วนนะครับมานั่งซ้ายขวาครับเป็นแนว ห้องรับแขกก็ ขอโทษทีระเบียงก็เป็นแนวตีแบบ2เมตรอะครับ2เมตร บรรยากาศห้องเนี่ยเห็นไหมขวาห้องก็ทำสีสวยหน้า7นะครับ สีสวยแต่พื้นเนี่ยพวกไม้เต็งยังไม่ได้ขัดนะฮะ ขวาห้องเนี่ยมีไม้แดงเยอะไม้เต็งบางผสมบางส่วนนะครับเห็นไหมแผ่นใหญ่ไหม เนี่ยฮะแผ่นใหญ่นะฮะ อันนั้นก็หน้า8นะครับ ระหว่างห้องนี้หน้า8แต่ข้างหลังเนี่ยหน้า7พูดถึงไม้ ตีขวาบ้านนะครับและหน้าต่างก็เป็นหน้าต่างทรงยาวตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขกนะฮะตรงนี้ก็เป็นห้องนอน นะครับเป็นห้องนอนพื้นยังไม่ได้กัดนะครับนี่กระดาษ3x3นะห้องนอน โอเคนะครับฝ้าเพดานยังไม่ได้ตีอย่าไป วิจารณ์อะไรก็ไม่ได้นะแต่ถ้าตีมันก็ออกเป็นลักษณะแนวไหนเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ นะฮะ รู้ว่า เขาขายถูกครับขายถูกก็ขายเหมือนคนอื่นนะครับแต่ลักษณะการทำฝีมือการทำเนี่ย แนวการทำเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับแต่ละเจ้านะครับใครชอบแบบไหนสไตล์ราชลีก็โทรมาตามเบอร์เลยครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้หลวงกิจ Channel ไปก่อนครับสวัสดีครับ